ชนาธิป เฮ็ดหยังอยู่นี่
เก็บป่าครับ
ฮะ
เก็บป่าครับ
ไสปลา
นี่ครับ
ปลาอิหยัง
ปลาดุก
ปลาดุก
โอ้
ไสอยู่นี่ อืม
อืมพายลงไป
ปลาดุกเหยียบเฮ็ดหยัง
อย่าปลิ้ง
ปิ้งปิ้งขายตัวจักบาท
สามสิบ
โอ้ เพิ่นมาเป็นพ่อค้านะครับแต่ละเช้า
ลอตเตอรี่เพิ่นน่ะบ่
เทิงปิ้งไก่ ถามหาหยังเกาะ
ลอตเตอรี่ก็มา
ลอตเตอรี่ได้เลขตัวใดคือถามหาลอตเตอรี่
ถามซื้อแล้วเอ้ย
ถามซื่อๆนี่แหละครับ กิจวัตรประจำวันเพิ่นนะครับตื่นขึ้นก็แล่นซะก่อนอ้อมหนองกุง สวยมาจักหน่อยก็มาปิ้งไก่ซอยนะครับที่ร้านนี่ล่ะ สวยสิมาเด้บักสวยหนึ่ง มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แต่ว่าขอบ่ให้ย้านเฮากวนแต่เด็ก แม่นอยู่บ่ ย้านเฮากวนแต่เด็ก บ่
มาเด็กก็มาดอกมาดอกเด็กลำไหน
ฮะ
มาดอก
จังมาดอกเดือกซ้ำไหนวะติโอ้ย
นอนตลาดอะไรอยู่
โอ้ นอนไปยังบอลพัฒนามาขึ้นนี่อาร์เจนตินาครับ
ผมมาที่นี่
กับชิลีไผยิง
เมสซี่
เมสซี่ปั่นเลยบ่
ปันที่
สุดสุดยอดเลยครับปั่นฟรีคิกเสียบตาข่ายเสียบตาข่ายเลยบ่
ใส่แล้ว
ชิลีได้ลูกไหน
ลูกโทษ
ลูกโทษตีเสมอ โอ้สุดยอด
ทีมไหนบ่เบิ่งเนาะ เบิ่งแล้วก็มา
คาดว่าไผจะเข้าทีมนี่ สองทีมเมื่อกี้นี่ เข้ารอบไหม
อาเจนตินา
อาเจนอาเจนเข้าแน่นอนแมันวะ สุดยอดนะแฟนอาเจนนะครับ
แฟน
สโมสรกะ
แฟนบราซิลเว้ย
แฟนบราซิล เจ้าเชียร์อาเจนพร้อม ป้าก็เชียร์หลายทีมจ้ะ เด็กแมนนะครับเด็กแมนไม่เป็นเด็กหงส์เนี่ยเด็กแมน
แมนยูด้วย
เด็กแมนอยู่มือใดแมนยูแพ้จะคืดว่าจะมาปิ้งไก่ นอนไห้อยู่เฮือนนะครับชนาธิป
อีแอดเข้าไปเอาลูกน้อง
มันแมนบ่
แมนอยู่แล้ว
นั่นนะครับเรื่องจริง ผ่านจอ